ยินดีต้อนรับสู่เจาะประเด็นค่ะ เคยเอะใจกันไหมคะ เวลาเราเดินผ่านร้านทองไม่ว่าจะในตลาดบนห้างหรือที่ไหนก็ตามทำไมทุกร้านถึงพร้อมใจกันใช้สีแดงสดไปหมดเลย ตั้งแต่ป้ายร้านผ้ากำมะหยี่ในตู้โชว์ไปจนถึงการตกแต่งภายใน คือมันแดงไปหมดจริง ๆ เป็นภาพที่เราเห็นจนชินตามาก แต่เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังความแดงนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่
อือหือเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าคำตอบมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะ แต่มันคือการผสมผสานกันของหลายอย่างมาก ทั้งความเชื่อ วัฒนธรรมแล้วก็กลยุทธ์การตลาด แล้วก็ยังมีเรื่องหลักจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากๆด้วยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะเนี่ย เอาละค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันว่าทำไมสีแดงถึงกลายเป็นสีแห่งความมั่งคั่ง แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของร้านทองในสังคมไทยไปได้ ถ้าให้เดาจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากวัฒนธรรมจีนหรือเปล่าคะ เพราะรู้สึกว่าเจ้าของร้านทองส่วนใหญ่ในไทยมักจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ถูกเพ่งเลยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย เพราะในวัฒนธรรมจีนเนี่ยนะครับ สีแดงไม่ใช่แค่สีธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสุดยอดแห่งสีมงคล เป็นสัญลักษณ์ของแทบทุกอย่างที่ดีในชีวิตเลย ทั้งความโชคดี ความสุข ความร่ำรวย
อ๋อ เหมือนที่เราเห็นในวันตรุษจีนใช่ไหมคะ ทุกอย่างต้องแดงไว้ก่อน
ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีน งานแต่งงาน เปิดร้านใหม่ ทุกอย่างต้องมีสีแดง เพราะเชื่อกันว่ามันเป็นสีที่มีพลัง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ และที่สำคัญที่สุดสำหรับคนค้าขายนะ คือมันเป็นสีที่เชื่อว่าเรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมา
เข้าใจแล้วค่ะ พอผู้ประกอบการร้านทองยุคแรก ๆ ส่วนใหญ่เป็นชาวจีน ท่านก็เลยเอาความเชื่อนี้ติดตัวมาด้วย การทาร้านเป็นสีแดงเลยไม่ใช่แค่การตกแต่ง แต่เหมือนการทำพิธีอย่างหนึ่งไปในตัว
ถูกต้องครับ มันคือการอัญเชิญสิริมงคลและความร่ำรวยเข้ามาสู่ธุรกิจ มันเลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาเรื่อยๆ จากรุ่นสู่รุ่น
อ๋อ พอร้านแรกๆทำแล้วประสบความสำเร็จ ค้าขายดี ร้านที่มาทีหลังก็ยิ่งต้องทำตาม
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการพิสูจน์แล้วว่ามัน work จากความเชื่อส่วนตัว มันเลยค่อยๆ กลายกันเหมือนพิมพ์เขียว แห่งความสำเร็จของธุรกิจนี้ไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ จากความเชื่อที่ส่งต่อกันมาเป็นร้อยปี กลายเป็นเครื่องมือการตลาดที่ทรงพลังไปได้ แต่คิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องความเชื่อแน่ ๆ ค่ะ เพราะเอาจริง ๆ สีแดงกับสีทองมันดูเข้ากันมาก ๆ เลยนะ เวลาอยู่ในตู้โชว์
นั่นแหละครับ คือประเด็นถัดมาที่น่าทึ่งมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออีกต่อไป แต่คือหลักการออกแบบและจิตวิทยาการตลาดล้วนๆเลย
ยังไงคะ มันทำงานยังไงล่ะคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ทองคำเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอร่าม มีความแวววาวในตัวอยู่แล้ว แต่พอเราเอาทองสีเหลืองไปวางบนพื้นหลังที่เป็นสีแดงจัดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความเปรียบต่างของสี หรือ contrast ที่สูงมาก
อ๋อ เหมือนเป็นคู่สีที่มันตัดกัน
ใช่ครับ ตามทฤษฎีสี สีแดงกับสีเหลือง มันเป็นคู่สีที่ขับเน้นกันและกัน ผลลัพธ์ก็คือ ทองจะดูสว่างขึ้น คมขึ้น รายละเอียดของลวดลายต่างๆ จะเด่นชัดขึ้นมาทันที จากทองธรรมดาธรรมดานะครับ มันจะดูมีออร่าเปล่งประกายขึ้นมาหลายเท่าตัวเลย
เดี๋ยวสิคะ แค่เปลี่ยนสีพื้นหลังเนี่ยนะ จะทำให้ของดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้จริง ๆ เหรอคะ ฟังดูเหลือเชื่อไปหน่อย
ได้จริง ๆ ครับ และได้เยอะด้วยนะ มีการวิเคราะห์กันเลยว่าเทคนิคง่าย ๆ แบบนี้ สามารถทำให้ทองคำในสายตาคนซื้อ มองดูมีมูลค่าสูงขึ้น หรือดูแพงขึ้นได้ถึง 10-20%เลยทีเดียว
โห 10-20%เลยเหรอ
ครับ ในเชิงการตลาดเราเรียกสิ่งนี้ว่า perceived value หรือว่าคุณค่าที่รับรู้ได้
Perceived value ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
มันคือหลักการเดียวกับ เวลาเราเห็นกาแฟใส่แก้วกระดาษธรรมดาธรรมดา กับกาแฟตัวเดียวกันเป๊ะๆแต่ใส่มาในแก้วเซรามิกสวยๆ มีลายอาร์ตเราจะรู้สึกทันทีเลยว่ากาแฟในแก้วสวยๆ มันต้องอร่อยกว่า แพงกว่า
อ๋อ ทั้งๆที่มันคือกาแฟตัวเดียวกัน
ใช่ครับ นั่นแหละคือ perceived value ที่สีแดงทำให้กับทองคำมันกำลังกระซิบกับสมองของเราว่า นี่คือของล้ำค่า
โห ไม่เคยนึกเลยว่า เบื้องหลังป้ายสีแดง ๆ ที่เราเห็นจนชินตา มันจะมีศาสตร์และศิลป์ซ่อนอยู่ลึกขนาดนี้ แล้วถ้าเทียบกับต่างประเทศล่ะคะ ร้านจิวเวลรี่ของฝรั่งเขาก็ใช้สีแดงแบบนี้เหมือนกันไหม
ไม่เลยครับ ส่วนใหญ่ร้านจิวเวลรี่ในโลกตะวันตกเนี่ย เขามักจะใช้สีโทนเข้มขรึม อย่างเช่น สีน้ำเงินเข้ม สีดำ หรือสีเทา เพื่อขับเน้นเพชร ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกหรูหราเยือกเย็นมีระดับไปอีกแบบ
อ๋อ แต่สำหรับบ้านเราที่ผูกพันกับทองคำมากกว่า
ใช่ครับ บริบทของสังคมไทยที่ผูกพันกับทองคำและความเชื่อเรื่องความมงคล สีแดงจึงทำงานได้ผลดีที่สุดอย่างไม่มีสีอื่นเทียบได้เลย
นึกออกเลยค่ะ ตอนเด็กๆ เวลาคุณแม่พาไปร้านทอง บรรยากาศสีแดงๆ ทองๆ มันทำให้รู้สึกเกรงๆ นิดนึงนะ เหมือนเข้าไปในที่ที่มันศักดิ์สิทธิ์ยังไงไม่รู้
ความรู้สึกนั่นแหละครับคืออีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลย พลังของสีแดงมันยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากจะทำให้ทองดูเด่นแล้วนะ ตัวสีแดงเองยังมีผลโดยตรงกับสภาพจิตใจและการตัดสินใจของเราด้วย
หมายความว่าสีแดงมันกำลังเล่นกับสมองเราอยู่เหรอคะ
กำลังเล่นกับสมองเราเต็มๆเลยครับ ในทางจิตวิทยาที่เรียกว่า color psychology หรือจิตวิทยาของสี สีแดงเป็นสีทนร้อนที่มีพลังกระตุ้นสมองและร่างกายเราได้รุนแรงที่สุด มันทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนิดหน่อย ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว มีพลัง และที่สำคัญที่สุดคือ มันกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกมั่นใจ และกล้าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว
อย่างนี้นี่เอง ทันทีที่เราเดินเข้าไปในร้านทองที่ทั้งร้านอาบไปด้วยสีแดง สมองเราก็จะถูกกระตุ้นโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศมันจะบิ้วให้เรารู้สึกฮึกเหิม กล้าที่จะซื้อมากขึ้น
ถูกต้องครับ ความลังเลต่างๆ อาจจะลดลง กล้าตัดสินใจซื้อทองเส้นใหญ่ขึ้น มันคือการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อปิดการขายโดยเฉพาะเลย
อ๋อ นี่คือเหตุผลที่เราไม่เคยเห็นร้านทองใช้สีโทนเย็นอย่างสีฟ้าหรือสีเขียว
ใช่เลยครับ เพราะสีพวกนั้นจะให้ความรู้สึกตรงกันข้าม คือสงบ ผ่อนคลาย ซึ่งอาจจะดีสำหรับโรงพยาบาลหรือร้านสปา แต่สำหรับธุรกิจที่ต้องการเร่งเร้าการตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็ว สีแดงคือคำตอบที่ดีที่สุดในทางจิตวิทยาครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เห็นภาพชัดขึ้นมากแล้ว คือมันเริ่มจากความเชื่อของชาวจีน กลายเป็นกลยุทธ์การตลาดที่แยบยลแล้วก็ยังเสริมด้วยหลักจิตวิทยาอีก แต่คำถามคือ แล้วทำไมทุกร้านต้องทำตามกันหมดเลยล่ะคะทำไมร้านเล็ก ๆ หรือร้านที่เปิดใหม่ถึงไม่ลองฉีกไปใช้สีอื่นดูบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้สีแดงกลายเป็นเหมือนกฎของร้านทองไทยไปเลย มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือ Industry Standard
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเรานึกถึงร้านสะดวกซื้อ เราจะนึกถึงสีเขียว หรือธนาคารบางแห่งก็จะนึกถึงสีม่วง ภาพจำมันถูกสร้างไปแล้ว แบบนั้นหรือเปล่าคะ
แบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ เมื่อร้านทองเจ้าใหญ่ ๆ ที่คนรู้จักและเชื่อถือ ต่างก็ใช้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ มันก็ได้สร้างภาพจำและมาตรฐานขึ้นมาในหัวของผู้บริโภคทั้งประเทศโดยอัตโนมัติ คนทั่วไปจะเริ่มมีสมการในใจว่า ร้านทองที่น่าเชื่อถือเท่ากับต้องสีแดง
อ๋อ ดังนั้นสำหรับร้านเล็ก ๆ หรือร้านเปิดใหม่ การเลือกใช้สีอื่นเลยกลายเป็นความเสี่ยง
เสี่ยงมหาศาลเลยครับ มันเกิดความกลัวในหมู่ผู้ประกอบการว่า ถ้าร้านตัวเองใช้สีอื่น เช่น สีขาว สีดำ ลูกค้าที่เดินผ่านไปมาอาจจะรู้สึกสับสน
หรืออาจจะคิดไปว่า เอ๊ะ นี่ใช่ร้านทองจริงหรือเปล่า ทำไมดูไม่น่าเชื่อถือเลย
ใช่ครับ สุดท้ายการทำตามมาตรฐานที่ตลาดคุ้นเคย จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและง่ายที่สุด
ดีกว่าต้องมานั่งอธิบายลูกค้าว่าทำไมร้านเราถึงเป็นสีอื่น
ถูกต้องครับ
สุดท้ายมันเลยกลายเป็นวัฏจักรที่แข็งแกร่งมากๆ กลายเป็นกฎที่ไม่ได้เขียนเอาไว้ จากที่เป็นแค่ทางเลือกกลายมาเป็นข้อบังคับทางสังคมไปโดยปริยาย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ภาพจำของร้านทองก็คือสีแดงเหมือนกันหมด โห เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเราได้เห็นการเดินทางของสีแดงที่เริ่มจากความเชื่อทางวัฒนธรรม พัฒนามาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้หลักเรื่องสีมาขับเน้นสินค้า แล้วก็ยังใช้จิตวิทยามาช่วยกระตุ้นการซื้อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการกลายเป็นมาตรฐานของทั้งอุตสาหกรรม ที่ใครก็ไม่กล้าฉีกออกไป
ถูกต้องเลยครับ จะเห็นว่าสีแดงสำหรับร้านทองไทย มันจึงไม่ใช่แค่สีตกแต่งร้าน แต่มันคือสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนและทรงพลังมากๆ มันเป็นตัวแทนของเงินทอง ความมั่งคั่ง การค้าขายที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของไทยมานาน
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากระหว่างความเชื่อโบราณกับธุรกิจสมัยใหม่
ใช่เลยครับ
จากความเชื่อสู่ branding ของทั้งอุตสาหกรรมจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ค่ะ หากในอนาคตมีร้านทองแบรนด์ใหม่ที่สามารถแจ้งเกิดและประสบความสำเร็จอย่างสูงได้ โดยใช้สีอื่นที่ไม่ใช่สีแดง สิ่งนั้นจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อและค่านิยมของสังคมไทย ในยุคปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ